อืมห้ามเปิดเพลงนะครับ
มึง stream เหรอ
ใช่
เอา stream เหรอ
เอาไม่บอกไว้เวน
ก็ไม่บอกไว้เซอร์ไพรส์จังเลย
โอ้ รับไม่ได้ รับไม่ได้
ทำไม่ได้ตลอดอะ เอ้ยอันนี้ทำอะไรอะอ๋อเกมเดิมหรอ เฮ้ยนี่ใครวะ
น้องเอง
เดี๋ยวนะ
ยังโหลดไม่เสร็จเลยเน็ตกากมากเลยคนที่บ้านเขาโหลดอะไรก็ไม่รู้
<laughs> คนไหนเนี่ยยังโหลดไม่เสร็จเลยเนื่อมาเชียว
ยังโหลดไม่เสร็จเลย
คนใส่อะ
เนื่อมาเชียว คนใส่ขั้นแรกเลยนะมันกระโดดยังไงวะ
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้
กระโดดไม่ได้
เราเปิดไฟยังไงขั้นแรก
มาถึงไฟดับเลยอะพี่พี่คิดดูสิ
เอาละครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่
เฮี้ยนจัด
อ๋อโอเคเจอเจอแล้ว
ในบ้านของคุณระดานะฮะ
อ่ะครับ
ซอยยี่
คุณระดานะ
บ้านนี้ดู
ระดาไหนวะ
ใครชื่อระดา
ระดาวันครับ
มันก็เรื่อง
ฮะ
เฮ้ย
ของเขาอะใครจะชื่ออะไรอะอย่ายุ่งดิ
ระดาเป็นคนที่ไหน
เออ
ส่งไฟให้ผมหน่อยได้ไหมพี่
แกไม่มีสิทธิ์
มืดเหลือเกิน
ที่นี่คือ
มาเรียกฉันว่าระดา
เหี้ยจิ้งจกเลย
มีจิ้งจกด้วยหรอ
ไหนวะ
ไม่ ในห้องกูแต่
อ๋อ
อ๋อ ตกใจ
ไอ้สัส
Hello
สรุประดาคนที่ไหน
เออไอ้สัตว์มันนามสมมุติก็ได้ปะ
สรุปใครชื่อระดา
โอ้โห พวกมึง
นี่เปล่าลาดา
เป็นผู้ชมที่ดีเหอะ
ท่องลาดาแต่มันโก้จริงๆแต่ตื้อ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 
เอ่อ
เฮ้ยถ้าเจอระดาแล้วถามให้หน่อยนะว่าระดาเป็นคนที่ไหน
ไอ้เกมพูดตาม
อ๋อนี่
ส่องไฟ
ระดาเป็นคน
ไง
กูบอก
หน่อยดิ
ยโส
ให้จบได้แล้วไอ้คนชื่อระดาเนี่ย
พี่ พี่ฟิวส่องไฟมาให้ผมหน่อย
ใช่ใช่
ผมมองไม่เห็นจริง ๆ จริงจังเลย
แล้วพ่อแม่ระดาชื่ออะไรวะ
โอ้โฮ
โอ้ยไอ้ชัยมึงขี้สงสัยยังวะ
<laughs>
เฮ้ยมันพูดไอ
เอ้าไอ้เหี้ยกูก็อยากรู้อะเนาะ
ไอโทรศัพท์นี้มันพูดพูดกับนี้ได้ใช่ไหม
พูดได้พูดได้มึงลองพูด
จะพูดว่าอะไรดีวะ
เออเรายังไม่ได้ดูเลยว่า
เอ้า
ผีชื่ออะไร
Who are you Who are you
Fuck are
Hello
งั้นเดี๋ยว
you
งั้นเดี๋ยวกูเดี๋ยว
หุ้ยเฮีย
You
โอเค
กูมาเดี๋ยวกูกลับไปที่รถกัน ผีชื่อซาร่าโรเจอร์
โรเจอร์
ซาร่าเฮ้ยโรเจอร์เหรอ
สตีฟ
เนี่ยพี่
โรเจอร์เออ
โรเจอร์วะ สตีฟโรเจอร์อย่างเงี้ยวะ
กดจุด ใช่
หนังสืออะ
เฮ้ยมันเป็นญาติ
หนังสือพี่เก็บไปแล้วกันนะโอเค
กดตัวเอส โอเค ได้แล้ว
ญาติกับสตีฟอ่ะ
สตีฟโรเจอร์เหรอสตีฟ
เออ
อะไรนะมันชื่ออะไรนะ
ลองถามมาดิลุงคุณใช่สตีฟโร
ซาร่า
ซาร่าโรเจอร์
เจอร์หรือเปล่า
ซาร่าโรเจอร์
โอเคได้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 เฮียยุงกัดวะ
ตรงนี้เปล่าวะ
น้ำน้ำดำด้วยนะทุกคน
เจอแล้ว
เสือดาวเหรอ
น้ำดำ
น้ำดำตาเสือดาวเหรอ
น่าจะยาแก้ไอเหรอวะ
ดำ
หรืออะไร
ๆ
เออคนหนึ่งต้องเจอ
ตาเสือดาว
เจอผีด้วยนะ
พี่ผมคัดสวิตช์ไฟแล้ว เปิดไฟได้แล้วพี่ เปิดไฟได้แล้ว พี่เปิดไฟทางเดินหน่อยพี่
มัน มันจะถาม มันจะถามว่าคุณอยู่ไหนเนี่ยถามว่าอะไรวะ
Where are you?
เออ
What the โอ๊ย เหี้ย
เอ้ยอะไรวะ
อะไร
อะไร
อะไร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 
ตกใจ
ไม่มีอะไรเลย
ตกใจ
อะไร
ตกใจ
อะไรนะ
ตกใจ
เผาเหรอ
อะไรนะ
ไม่ใช่พี่ผี
นี่ขนาดเล่น
ผีโผล่มาจริงผีโผล่มาจริง
เล่น Roblox มึงยังหลอนกันอีกเหรอเนี่ย
where ยะเอ้ย where where อะไรนะ
ผีโผล่มาจริง
where where where
มัน jump scare ผมอะ
Where are you?
ใช่เฮ้ยแต่พี่ไม่เห็นนะ
Where are you?
ซาร่าโรเจอร์ where are you
แสดงว่า
พี่
แสดงว่าเป็นผีที่คอยหลอกคนเดียวดิ
แล้วผมโดนเล่น เนี่ย ชิบหาย
แสดงว่าต้องเป็น
คือเมื่อกี้คือมัน jump scare ใส่ผมอะ ผมหลุดเลย
เออแสดง
กำลังโฟกัสกับเกมอยู่
อ้าว
อ๋อมันแส
ด้วยมัน
ตายแล้ว
ซาร่าโรเจอร์ where are you
แสดงว่ามันต้องตามหลอกคนเดียว
พี่อย่าไปไหนนะ พี่มาด้วยกันได้ไหม?
เฮ้ยเชี่ยหลอนเนาะ
เออมาด้วยกันแหละ แต่พี่ไม่โดนหลอกหรอก
อยู่ไหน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 กันเนี่ย
อยู่ชั้นหนึ่ง
Where are you?
เฮ้ย
หา หา
Hey Steve,
ที่อุณหภูมิมันลด ลด
where are you?
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
สวิตช์ไฟดิพี่
เสียงประตูเปิดไงตะกี้
เฮ้ยตรงนี้สว่างมาก
อุ๊ย อุ๊ย
มึงตกใจกันเองทำไมเนี่ย
พี่
ไอ้ใช้ใช้ได้ยินเสียงไหม
เมื่อกี้ผมโดน jump scare
เสียงเกมอะ
กูได้ยินกูได้ยิน
ชัดปะ
ชัดเลย
ทำไมมันมืดวะ
โอเค
ก็เพราะไม่ได้เปิดไฟไงลูก
เฮ้ย
ก็เดี๋ยว
เฮ้ยไฟดับ
โอ้ ชิบ พี่ต้องไปห้องเมื่อกี้ไปคัด คัดสวิตช์เนี่ย
เออ
เฮ้ยขึ้นขีดเดียวเหรอ
เอ้าเอ้าเอ้า
พอแล้ว ส พี่ ข เอาขึ้นพี่
เพี้ยวขึ้นแล้ว
แสดงว่าโดนตัด เฮ้ยเสียงใครเดินน่ะ
นี่แหละ เฮ้ยเฮ้ย
หา พี่ปิด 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 ปิดประตู ปิดประตู
ไม่นะเฮ้ยตกใจใหม่เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจกันเองก็ซะแล้วเออเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยเสียงเสียง
ก็น่าตกใจอยู่หรอก
เสียงเสียงเสียง
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยใครเดินน่ะข้างนอก
มัน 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 มัน
เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
เสียงมันเปิดประตูอ
เชี่ย
ี
เฮ้ย
พี่ผมว่าเราโดน เราโดน
ถามถามถามว่าอะไรดีวะถามว่าอะไรดีวะ
Who are you?
Fuck you go away go away
Fuck you ซาร่าโรเจอร์
Who are you?
Fuck you
โอ้ พี่ พี่กดตัว
go away go away
ทีมันเป็นไฟฉายใหญ่พี่
อะไรนะ
เราไม่ได้เบาะแสอะไรเลยว่า
พี่กดตัวที พี่กดตัวที
ผีตัวนี้เป็นประเภทเลย
กดตัวทีทำไมวะ
มันเหมือนเป็นไฟฉายใหญ่อะ อ๋อ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
Hey Sarah,
ไม่เกี่ยว
you're not a bad.
เฮ้ยเฮ้ยดูมันเดินดิเหี้ยมันใส่ส้นสูงอะ
อ๋อพี่ พี่กดตัวที พี่กดตัวทีอะ แล้วพี่ถือของอย่างอื่นได้เว้ย
ใช่หรอ
ใช่เหรอ
เนี่ยผมถือผมถือเนี่ย
Hey Sarah, you're not a bad.
อ ไอ้เนี่ย อุณหภูมิแล้วกดตัวทีได้เห็นเปล่า
อะไรวะอ๋อ
พี่กดตัวทีเห็นเปล่า
ใช่เหรอ เออวะ
เออ
เฮ้ยทำไฟฉายตกอ่ะเชี่ยเอ้ย
<chuckles> พี่อย่าก้มเก็บพี่ พี่อย่าหันหลังให้ผม
เฮ้ย
อ๋อชิบหายละชิบหายละ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ซาร่า
<chuckles> พี่อย่าหันหลังให้ผม
ซาร่า
เฮ้ยพวกมึงเล่นนี่เหี้ยอะไรกันเนี่ย
เปิดไฟฉายส่องให้หน่อย
กูเมาแทนแล้วเนี่ย
ส่องส่องพื้นให้หน่อย
นี่ไง
เฮ็ดหยังอยู่เฮ็ด
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
หยัง
เห็นไหมน่ะ
ใครจับตูดกูวะ
เฮ็ดหยังอยู่ซาร่า
<chuckles> ผมขอโทษพี่
ซาร่าโรเจอร์
เห็นไหมน่ะพี่
เฮ้ย
เฮ็ดหยังอยู่
ไฟฉายอะน่ะ
เฮ้ยฉายไฟช่องเฮ้ยช่องอะไรวะช่อง
ช่อง
ช่อง
ไฟช่อง
ช่อง
คนใส่ครับคนใส่ครับ
คนใส่อะ
ไฟช่องอะไฟช่อง
คนใส่อะ
อุ้ยตก
เอาน้ำข้น
เอา
มึงตกใจ
น้ำใส
ไฟช่องสิ
กันเองอีกแล้วอ่ะ
อุ๊ย ชิ
ไฟฉายช่องเนี่ย
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
เอาไฟใจช่องอะ
พี่พี่ถืออย่างอื่นแล้วกดตัวทีได้
เอาแล้วเมื่อเมื่อกี้กูอยู่ข้างนอกไอ้กูอยู่ข้างในคนเดียวเหรอนะ
อยู่กับผมไง
เออ
ซาร่าอุ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
มึงตก
อุ๊ย พี่ผมตกใจทุกคนเลยนะเนี่ย
อะไรอะ
<chuckles> หันไปไหนก็ตกใจ
ตกใจกันแบบ
เสียงอะไรวะ
หมดเลย
เฮ้ย
หาหากดจับ
จริงๆนะตอนนี้กูไม่หลอนในซาร่าแล้วกูหลอนพวกมึงแล้วเนี่ย
<chuckles>
เอาจับ
เดี๋ยวไอ้ใหม่แบบตาเรืองแสงบ้างแหละเดี๋ยวพวกมึงตกใจกันเองบ้างแหละ
เฮ้ยกูกู
<laughs>
จับอุณหภูมิ เย็นได้ป่ะ
เฮ้ยกีตาร์ร่วงกีตาร์ร่วง
หก ไม่
เฮ้ย
แตว แตว เดว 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 เดียว
ตุ่มตุ่มตุ่ม
จับอุณหภูมิ
เฮ้ยเล่นเพลงเอ
ตุ่ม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 
ซี ดีซี หน่อยดิ
ตุ่ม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 
เออไม่ทำแบบหนีลิขสิทธิ์เหรอลูก
หือ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมไม่ได้ทำนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยสี่
ไอ้ฟิว
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
สี่ เหี้ย
เหี้ยสี่ขีดเหี้ยสี่ขีด
สี่ขีดสี่ขีด
เหี้ยสี่ขีด
ปิด ปิดไฟแป๊บปิดไฟ
เย็ดเจ้สี่ขีด
ปิดไฟ ปิดไฟ
เหี้ย
เหี้ย
ปิดไฟ
สี่ขีด
ดุดุดุ
เฮ้ย
เหี้ยสี่ขีด
ดุ
เฮ้ยเฮ้ย
สี่ขีดเหี้ยสี่ขีด
เฮ้ยหนังสือหนังสือหนังสือทำไง
ไอสัตว์ดุ
ขวาพี่ ขวา
มันให้ถ่ายรูปได้ปะ
ขวาขวา ขวา
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยตาย
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย <chuckles>
ใครตาย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ฟิลไง
เฮ้ย
เอือก
เฮ้ย
วิ่งแล้ว ผมไม่อยู่บ้านนี้แล้วไอ้เวร บ้านเหี้ยนี่
นานี่
กูรู้สึกว่ามันดุมากกว่าปกติ
อืม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ลาก่อนพี่ผมไปแล้ว
หนังสือนี้ไว้ทำอะไรได้
เหี้ยไม่อยู่จริง <chuckles>
แล้วทำไมเป็นกูตาย
หาห้องไม่เจอ <chuckles> หาห้องไม่เจอแล้วยังจะอะไรก็ไม่รู้
เอ
โอ้พี่เจมส์ สติสตังค์เราเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะพี่
ใช่หรอ
เออ
ก็น่าจะใช่แหละ
ผมรู้แล้วว่ามันผีอะไร ผม แค่ดูก็รู้
สรุปออกเลยไหม
อี เอ็ม เอฟไม่น่าจะใช่ น่าจะ Writing กับ
กดอะไรกด L ใช่ไหม
Spirit Box
กด J ใช่ไหม
แล้วก็มี
โอเค
ใช่ แล้วก็มี Freezing ไม่น่าจะใช่ Orb ไม่น่าจะใช่ น่าจะ Fingerprint ก็จะเหลือ Spirit แล้ว
Fingerprint
Spirit มันดุขนาดนี้เลยเหรอวะ
ใช่ ใช่เลย ใช่แน่นอน คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่
อ๋อ
ๆเป็นอะไรที่พูดยาก
โอ้มันโร
เดี๋ยวโทรมาดูกัน
ต้องให้เธอแก้
มจริงนะพี่
ใกล้ๆเอาเฮ้ยไม่ใช่
เออรู้ก็รู้ว่าชอบแต่ใจมันพูดไม่ได้
มันโรมมันเดินจริง เมื่อกี้มันเดินจริงนะ
โอนี้เหรอ
เฮ้ยคิดว่าเป็น demon ไหมเฮ้ย แล้ว demon มันอะไรบ้างวะ
มี
เดี๋ยวเอาอันดับแรกพวกมึงได้เห็นหน้ามันหรือยัง
ยังเลย
เห็น เห็นมัน
เออมี
มัน warp ใส่ผมอะ มัน jump scare ใส่ผม
หน้าตามันมันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นไงใหม่ต้องให้ต้องทำพลาดใหม่คนที่เจอ
มันเป็น Roblox พี่
มันเป็น roblox
ห่วยเอ้ยกูไม่น่าถามเลยเฮียโอ้กูหลับดีกว่ากูหลับกูหลับละ
เอ้ยเดาไหมล่ะเป็น demon เปล่า มี
มึงมีคนมีความรู้
writing
อันแรกอันแรกอันแรกคืออะไร
คนที่แบบไปเจอมากับตาแต่แบบมันก็
freezing
Roblox กูรู้แล้วมันเป็น Roblox อ่ะ
คืออะไรเอาอะไรเนี่ย
มันคงไม่เป็น Dead by Daylight หรอกไอ้ห่ำ
อ่ะผมว่าผมเอา Demon นะ แล้วผมก็ทุกคนพร้อมยังผมจะกดกลับบ้านแล้วนะ
พร้อมแล้ว
ไม่ไม่กดพี่ต้องกดอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแรกอะ
Writing Spirit Box แล้วก็ Freezing Temperature
Writing แล้วก็อะไรนะ
Spirit Box
Spirit Box แล้วก็
Freezing Temperature
โอเค นี่นะแล้วพี่ต้องกดอะไรอ่ะพี่ต้องกดอะไรปะเนี่ย
ใช่ เปลี่ยนเป็น Demon ไง
นี่ไงแล้วก็ยังไงต่อ
โอเคจบแล้ว
เหมือนเอ
ไป กลับบ้านเรา
ถ้าเดาถูกเราจะได้ตังค์เยอะ
เอ๊ะถูกไหม
ถูกไหมวะ
ถูกไหมวะ ถูกถูกไหมอ่ะเอ้ยสามสิบบาท
เป็น poltergeist อะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ มันคือ Poltergeist
สรุปมันเป็นอะไร
โปรตุไกส์
Poltergeist
โอ้
นั่นนี่
เออ
เอาไว้วะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไม่เห็นมันเลยนะกูตายแบบเออแต่เออน่าคิดอยู่นะมันทำของหล่นเยอะอยู่
เออ
มัน
เพราะกูมองหน้าจอมึงอะ
เดี๋ยวขั้นแรกเลยผีผีผีตัวแรกมันคืออะไร
กูมองหน้าจอ
หนึ่งห้าสามศูนย์สามเก้าพี่
กูมองหน้าจอไอ้ฟิลคือเห็นอีกทีก็คือไอ้เฮียฟิลโดนหักคอไปแล้ว
<laughs>
ถ้าเราเจอหลักฐานสามชิ้นว่ามันมีอะไรบ้างปุ๊บพอเราเลือกครบสามปุ๊บมันจะสรุปให้เลยว่าเป็นตัวอะไร
อ๋อมันจะสรุปให้เองใช่ป่ะนั้น
อ๋อ
เออ หลักฐานมันจะมี
อ๋อแต่ถ้าเกิด เอ่อแต่ถ้าทำหลักฐานไม่ครบอย่างนี้มันเราก็เราก็ต้องเดา
แบบ เออเราก็ต้องเดาเราต้องเดาถ้าเราทำหลักฐานไม่ครบเราก็ต้องคิดว่าเออมัน น่าจะเป็นตัวอะไรเออ
มันเป็นตัวเฮียอะไร
จับผีด้วย
อืม
อีเอ็ม
ออฟ
เอฟ
เอ้ยขออ่านหน่อย
ตรวจจับผีด้วย อี เอ็ม เอฟ
อ่า
อยู่กับใครอะใครเอาของไปหมดเลยอะ
เอ้ยให้ ให้เจมอ่านดิให้เจมอ่านเจมแปลด้วยเจม
อ่า
ตั้งแต่ข้อแรกเลย
Identity V
เออ
ที่เราเล่นกันไปวันนั้นสนุกมากอ้าวอ๋อ
เหี้ย Identity V เหี้ยเลย
คนละเกมเหรอ
มันมัน
ตาย
อ่านว่า identity อย่างเงี้ย
พี่ไปเถอะพี่
Identify
ดีเลย
ผมเปิดหัวเปิดตัว
<laughs>
กูอ่านยังไงก็เป็น
เฮ้ยเฮ้ย
identify
ไหนอะ
อุ้ย
identity
มือจังวะ
ไม่จัง เดี๋ยว เดือดปะเนี่ยจะเดือดไหมเนี่ย
โอ้โห
คิดว่าจะเดือดไหม
พี่มันเดือดว่ะพี่บ้านมันโคตรเดือด
บ้านดูน่าอยู่จังเลย
ว้าว
ดูดิโอ้โคตรต้อนรับอ่ะดูดิเห็นไหมแค่เดินเข้ามาหน้าบ้านก็คือแบบจุดไฟรอใช่ไหม
ว้าวอุ้ย อุ้ย มีน้องหมาด้วยตรงนี้
มันพร้อมจะเผาพวกมึงทั้งสามคนแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่พี่ได้เสียงเด็กปะ
ไม่ได้ยินนะ
ไอ้ใหม่ไม่มีสัมผัสที่หกปะเนี่ย
เหี้ย ผมปิดเสียงละผมปิด
เออ
สัมผัสก่อนใครเลยอะ
เสียงละ ผมปิดเสียงละ
เฮ้ยเปิดไฟได้วะ
เฮ้ย
เจ้าของบ้านเขาอนุญาตเปล่าถามเขายัง
ไม่รู้อะว่า
เออ
หลัก
ขอโทษครับ
ถามดิถามดิ
ไหว้ไหว้เจ้าที่ก่อนครับ
เออว่าจะที่ก่อน
เออ
อืม
ไอ้เหี้ยผีฝรั่งไอ้เหี้ยมีเจ้าที่เดียว
เออวะ
เฮ้ย
ถามดิโจ where are you
เออใคร
ไอ้
ถามใครอะ
เอา
โจมันเป็นเด็กพี่
ใครเอาที่สื่อสารมา
ไอ้โจเป็นเด็กเหรอ
ใช่ไม่ได้มานะ
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเด็ก
เฮ้ย
เรียกเรียก
แล้วผม
เฮ้ย
baby โจดิ
เฮ้ย ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อะไร
วิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลย
อะไรเหรอพี่
เฮ้ย baby เฮ้ยเบบ
ได้ยินเสียงประมาณมามาจากประมาณเนี้ย
มาถึงก็ดุเลยอะ
สิบหก เซลเซียส
เฮ้ย
ผีเหี้ย
แถวเนี้ย
เฮ้ยมีห้องใต้ดินว่ะ
เฮ้ยโจเป็นโควิดเปล่ามึงถามมันดิ
ใช่เหรอ
เออใส่แมสด้วยนะถ้าจะมาหลอกกันนะเฮ้ยสองขีด
เฮ้ย
สาม องศาพี่ สาม องศา สาม องศา สาม องศา
ตรงนี้มีสองขีดตรงนี้มีสองขีด
โจ
เฮ้ย
เฮ้ย
โจอยู่นี่ถามดิ
มีสองว่ะมีสองขีดเฮ้ยมีสองยังไงก็มีสอง
สามองศาพี่ สาม องศา สาม องศา สามองศา
วางไว้วางไว้
เฮ้ย
เฮ้ยไฟดับไอ้เหี้ยกด G กด
พี่เปิดสวิตช์เลยพี่ พี่เปิดสวิตช์เลย
ไอโจไม่เอาเรื่อง
ไอ้เจมวางวางได้วางของได้กด G วางไปเลย
วางทำไมวะ
มันมึงจะได้ไม่ต้องถือไง
เปิดไฟได้เปล่า?
อ้าวอะไรวะ
เปิดไฟติดเปล่าวะ
พี่เปิดไฟตรงนู้นได้ไหม?
ติดไม่ติดแล้ว
อะ เปิดอีกทีหนึ่ง
นี่มันเปิดอะเอ้ยมันมันวางแล้วมันไม่ได้ยินเสียงฟิล
เปิดเหรอ
โอเค สาม องศาพี่
ไม่ วางมันก็วางเดี๋ยวมันก็ดัง
ไม่ได้ๆต้องถือ ต้องถือ ต้องถือต้องถือ
ใช่ต้องถือ
ต้อง
ใช่เหรอ
อ๋อมันไม่ได้เหมือนในไอ้นั่นแท้ๆนี่ใช่ไหม
เฮ้ย
เออเหรอ
อ้าวมีคนตาย
อืม
ถ้าเหมือน
เฮ้ย
อ้าวใคร
เฮ้ยเฮ้ย
ใคร
ตาย
ใครตายวะ?
วิวิทยุมันพูดอะไรอะ
น้องสื่อสารเปล่าน้องสื่อสารเปล่าเออตอนนี้ผมอยากให้คุณเจมส์นะครับสื่อสารกับทางด้านของดวงวิญญาณครับ
ครับ
เฮ้ย
พูดครับเจม
เดี๋ยวกูได้ยินเสียงจากทางขวา
ผมผมผมวันนั้นผม
คุณเจมส์ครับฟังนะครับ
วันนั้นผม
เราอยากให้คุณเจมส์ถามดวงวิญญาณว่าต้องการอะไร
เออพี่แท็กพี่แท็ก
เอ่อ
<laughs>
อือฮึ
เอ่อดวงวิญญาณครับ
เหมือนมีทีมงาน
กินข้าวยังครับ
อุ๊ย พี่ ๆ หลังพี่ หลังพี่ฟิวหลังพี่ฟิว
อะไรอ่ะไม่เห็นเลย
หลังพี่ฟิว หลังพี่ฟิว
ใช่เหรอ
อ๋อแล้วครับ
เสียง เสียง เสียงมาจากหลังพี่ฟิว
อ๋อ
อือฮึ
น้องใหม่ครับน้องใหม่ครับตอนนี้สถานการณ์เป็นไงครับ
ค่อนข้างตึงเครียดครับผม
อ่าเดี๋ยวพี่เป็นทีมงานเอง
เพราะ เพราะวิญญาณตัวนี้ค่อนข้างดุร้ายครับพี่
พี่เป็นทีมงาน
โอเคพี่อยากให้พี่อยากให้ตั้งสติกันไว้นะครับ
จะต้องอยู่ห่าง
ได้
ครับผม
พี่อยากให้ตั้งสติกันไว้
ครับได้ครับ
ผมผมพยายามอยู่ครับ
ได้ครับคุณพี่ชายครับตอนนี้ภารกิจของผมต้องทำอะไรบ้างครับอุ้ย
อุ๊ย
เอ่อ
ประตูปิดเองประตูปิดเอง
ตอนนี้เราอยากให้ตอนนี้เราอยากให้พยายามตามหาน้องโจนะครับและลองถามเขาดูว่าเขาต้องการอะไร
ประตูปิดเองประตูปิดเอง
น้องเขาอยู่ตรงที่ตรงนี้แหละครับใครมี
เขาเป็นดวงวิญญาณแบบไหนนะครับ
ๆน้องโจ
หนังสือกรุณาวางด้วยนะครับผม ผมอยากจะสื่อสารกับเขา
เนี่ยเหรอ
ครับผม
วางไงอ่ะ
กดที่พื้นเลยครับ กด
ผม
กด G กด G
คลิกซ้ายที่พื้นเลยครับ
อ้าวไม่ใช่ละ
คุณฟิลครับ
ครับ
ผมอยากให้คุณฟิลไปตามหาน้ำดำนะครับ
คลิกซ้ายที่พื้นเลย
โอเค
นะครับ
โอ้โหเป็นกูเหรอ
ผมอยากให้คุณฟิลแยกภารกิจครับ
ผมเจอแล้วครับ ผมเจอแล้วครับผมเจอแล้วครับผมเจอ
ครับผมครับผมครับครับพี่
ผมเจอน้ำดำแล้วนะครับ
อ้าวเจอแล้วเหรอ
เฮ้ย น้องอยู่ตรงนี้แหละใช่เลย
ใช่เหรอ
ไอ้ฟิลมึงจะหนีอ่ะ
<laughs> น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่น้อง
กูจะกะจะไปหาตามลำคลองแล้วเนี่ย
น้องอยู่นี่แหละน้องอยู่เนี่ยใช่เลยไหนอะวางหนังสือแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
เราต้องออก
ต้องลอง
เดี๋ยว
ออกจากที่นี่บางทีมันจะเป็นผีพวกที่แบบ
ใช่ใช่
ซีไอไง
ขี้อายบ้าง
ทั้งหมดทั้งหมดให้ออกไปนะครับออกจากห้องนี้นะครับ
เฮ้ย ประตูใครเปิดเอง
หรือบางตัวเราก็ต้องอยู่คนเดียวนะมันถึงมา
เราลงขึ้นด้านบนไหม เฮ้ย
อุ๊ย
ผมอยากให้น้องใหม่ลองกลับไปดูที่ห้องเดิมนะครับ
ไม่เป็นไรดีกว่าครับ
<laughs> น้องใหม่ครับน้องใหม่จะดื้ออย่างนี้ไม่ได้นะครับ
เองดีกว่าไหมครับผม ผมว่า
ผมผมยังไงก็ได้ครับท่านท่านผู้ชม
ผมเจอน้ำดำครับ ผมเจอ
น้ำดำคืออะไรอะ
นี่แหละครับน้ำดำ
ผมซดไปแล้วครับ
อุ๊ย ผมได้ยินเสียงเท้าซ้อนครับ
เสียงผมเองครับ
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ลองหยุดเดินครับ ลองหยุดเดินครับ
เฮ้ยมันไล่ใครอ่ะ มันไล่ใครมันไล่ใคร
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับทุกคนใจเย็นครับทุกคนใจเย็นตั้งสติไว้ต้อง
ไล่ใครวะ
หยุดเดินครับลองหยุดเดินครับ
ตั้งสติไว้
ลองหยุดเดินครับ
มันต้องหนีนะ
อุ๊ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยทุกคนครับทุกคนครับวิ่งหนีครับทุกคนต้องไปนะครับทุกคนครับอยู่ไม่
เหี้ย
เฮ้ย
ได้แล้วครับ ทุกคนครับผมอยากให้ทุกคนออกมานะครับออกมาเดี๋ยวนี้เลยครับออกมาเดี๋ยวนี้ครับเราไม่ส่งทีมงานไปนะครับเราไม่มีครับตอนนี้
ใครโดนใครโดน ใครโดน ใครโดนใครโดน ใครโดนใครโดน
ทีม security ไม่ไหวนะครับกลับด่วนครับ เราอยากให้ทุกคนไปที่รถครับไปด่วนเลยครับเดี๋ยวนี้ครับ
เฮ้ยใครโดนเมื่อกี้ใครโดน ไม่หรอ
ปากก็พี่
เอากดผิดไอ้เหี้ย เฮ้ยเรายังไม่ดูเลยว่าผีมันเขียนเปล่า
เออ
จะไปเลยหรอ
เดี๋ยวนะครับเจนะครับคุณฟิวผมอยากให้คุณฟิวนั้นกลับไปที่ห้องเดิมนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูกลับเอง
เพื่อไปเอาหนังสือมานะครับ
ว่ายูริว่ะพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยมันดังอ่ะ <laughs>
เก็บยังไงวะ
พี่ผมว่ายูริอะ
ยูริเหรอ
คุณฟิวครับ คุณต้องกลับไปนะครับ
ไอ้เหี้ย
เก็บแล้วเก็บแล้ว กูเก็บแล้วกูเก็บแล้ว
โอเคครับคุณเจมส์ขอบคุณมากครับ
เก็บอะไรหนังสือเหรอ
สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้
ไอ้เหี้ยหลอนนะหลอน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 
เฮ้ยโทรศัพท์โทรรับสายกัน
ไม่ตาย
โอ้ผีน่ากลัวชิบหายเลยตัวเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแม่งลอย
รอย
เออแ
มาแบบ
เหี้ยอะไรอ่ะ
ม่งลอยลอยมาเลยอะ
ขนาดกูเป็นเนี่ยขนาดกูแบบแค่ดูผ่านตามึงนะเนี่ยกูยังโอ้โหพระเจ้าเหี้ยอะไรมันเนี่ย
เฮ้ยกูเจ็ดสองไอฟิวเจ็ดสามว่ะ
ปกติเราเจอแต่ผีมาเป็นเป็นเงา
พี่อย่าเพิ่งกดพี่ฟิว พี่ฟิวอย่าเพิ่งกดพี่ ผมยังไม่เรายังไม่ได้เขียนอะไรเลยนะ
กดไปแล้ว ใช่เหรอ
เออ
พี่ก็ยังไม่ได้เขียนว่ะ
เอ้า อะไรวะ
พี่
เอ้า
<chuckles>
ออกเลยอ่ะเอ้า
พี่รีบเหรอพี่
เอ้า อะไร
เป็นไรอะโปรโตไกด์อีกแล้วเหรอ
พี่ฟิวเขารีบ
เออโปรตุเกสวะ
โอ้โฮ ผมว่าแล้ว
ว่าแล้วมัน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 อันนั้นอ่ะ
มันโยนของได้ไงพี่
มัน ใช่มันโยนของได้อะ
เอาไม่ใช่ใหม่โยนเหรอรอบเมื่อกี้
บ้า <chuckles> ผมโดนสิพี่
น้องโยนใช่ไหม